ช่วงของข่าวรอบทิศในวันนี้นะครับ ผมจะพาไปที่จังหวัดบึงกาฬครับ ชาวบ้านพาลูกหลานออกหาจักจั่นกลางคืนทำเมนูเด็ดครับ เหลือขายก็สร้างรายได้ในหน้าแล้งด้วยครับ เป็นประจำทุกปีในช่วงที่สถานการณ์ภัยแล้งส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องทำให้เกษตรกรในหลายพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬไม่สามารถทำการเกษตรได้ต้องหันไปยึดอาชีพอื่น เช่นหาของป่าขายเพื่อเพิ่มรายได้ ของป่าที่ชาวบ้านมักนิยมนำมาเป็นอาหารเช่นผักหวานเห็ดป่า ซึ่งในหน้าแล้งนะครับของป่าเหล่านี้จะมีราคาแพงและหายากทำให้ชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านในอำเภอเมืองบึงกาฬและอำเภอศรีวิไลจำนวนมาก พาลูกพาหลานที่ปิดเทอมออกมาหาจักจั่นในช่วงเวลากลางคืน เพื่อนำไปทำเป็นอาหารส่วนที่เหลือก็จะนำไปขายตามตลาด ในราคาตัวละ 1-2 บาท ซึ่งเป็นที่นิยมของชาวบ้าน ซื้อไปทำเมนูเด็ดอีสาน เช่นแกง คั่ว ทอด ตำป่น สามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัววันละ 500-1,000 บาท นับว่าเป็นรายได้อย่างดีในช่วงหน้าแล้งนี้สำหรับจักจั่นครับเป็นแมลงที่มีตาขนาดใหญ่อยู่ด้านข้างของหัว มีประสาทรับรู้ที่ดีอยู่บนปีก จักจั่นอาศัยอยู่ในบริเวณเขตร้อน ซึ่งเป็นแมลงที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะมีขนาดที่ใหญ่ และสามารถส่งเสียงที่ไพเราะได้ บางครั้งจะถูกสับสนกับตั๊กแตนหนวดสั้น ไม่มีเหล็กในไว้ต่อยและไม่กัดมนุษย์ บางพื้นที่จักจั่นถือว่าเป็นอาหารชนิดหนึ่ง ที่เป็นที่นิยม และยังจัดว่าเป็นอาหารยาอีกด้วย ธรรมชาติของจักจั่นครับจะมีการไข่ไว้ใต้ดิน เมื่อฟักเป็นตัวอ่อนจะออกมาบนพื้นดิน เพื่อไต่ขึ้นไปตามต้นไม้ในช่วงของกลางคืน ซึ่งสามารถใช้ไฟจากแบตเตอรี่ส่องหาตามโคนต้นไม้ หรือยอดหญ้าในป่า และจับได้ง่ายครับ จับได้ง่ายกว่าการตอนหาตอนกลางวัน ที่จักจั่นจะขึ้นไปจับอยู่บนยอดต้นไม้ที่สูงๆครับ